ดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำแกงเนื้อใส่มะเขือค่ะ เป็นเนื้อเสือร้องไห้ มันๆน่ากินน่ากินแบบนี้เลยค่ะ วิธีทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำพร้อมกันเลยค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำแกงเนื้อใส่มะเขือนะคะ เริ่มจากเมย์จะรวนเนื้อก่อนนะคะ เนื้อวันนี้ได้เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะ เป็นเนื้อปนมันอร่อยคุณผู้ชม ใส่น้ำปลาไปหน่อยนะคะ ตอนเรารวน อันนี้นะแม่จะหั่นมะเขือแช่น้ำไว้แบบนี้คุณผู้ชม แม่จะรวนเนื้อให้เขาตึงๆอย่างนี้ก่อนนะ โอเค เสร็จแล้วก็ตักออก พักไว้ก่อนนะคะ หอมคุณผู้ชมเนื้อรวนเนี่ย หอมกลิ่นเนื้อกลิ่นน้ำปลาเนาะ จากนั้นกระทะใบเดิมเลย ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ประมาณ1ถ้วย แกงเนื้อนี่ทำเหมือนสไตล์แกงป่านะคุณผู้ชมไม่ใช่ผัดน้ำมันนะคะ จะไม่เลี่ยน เพราะเนื้อเรามีมันอยู่แล้วเนาะ ใส่น้ำลงไปในกระทะเดิมนะคะ แล้วก็เนี่ยอันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดคุณผู้ชม นี่ค่ะ ใส่ประมาณ1ช้อน เราก็ละลายพริกแกงเลยนะคะ แล้วก็ดูสีพริกแกงเนาะว่าพอหรือยังนะ เนี่ยเมย์ก็จะประมาณนี้คุณผู้ชม ปรุงรสนะคะ ก็จะใส่แค่ผงนัวนะ แล้วก็น้ำปลา แต่ว่าเรารวนเนื้อไปแล้วเนาะ เราก็จะใส่ไม่เยอะนะคะ ตอนรวนเราใส่น้ำปลาแล้ว ก็จะเพิ่มน้ำปลานิดหน่อยก่อนประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราชิมนะคะ แล้วจะใส่เพิ่มนะคะคุณผู้ชม น้ำแกงเราก็เดือดดีแล้วนะคะคุณผู้ชม แม่ก็จะใส่เนื้อที่เรารวนไว้ลงไปนะคะ ใส่มะเขือนะคะ ใครอยากจะใส่กระชายใส่พริกอ่อน ใส่ได้เลยนะคะ กะเพราเนี้ยกะเพราจากต้นเลยคุณผู้ชม เราปลูกเองนะ ต้นเดียวก็พอกินค่ะ เราก็จะมาเด็ดใบออกรอเนาะ ทีนี้เราก็จะรอให้น้ำแกงเราเดือดนะคะ ให้มะเขือเราค่อนข้างสุกดีนะคะ มะเขือวันนี้ไส้มันจะดำๆหน่อยคุณผู้ชมแม่เอ๋ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ยังทำกินไม่หมดเนาะ ใครที่ชอบมะเขือกรอบๆนะ ก็ประมาณนี้ก็ได้แล้วคุณผู้ชม นี่นะ แต่แม่จะชอบให้เขาสุกอีกสักหน่อยนะ ให้สุกนิ่มหน่อย ที่รวนเนื้อก่อน เพราะว่าเนื้อเขาจะได้หอมนะคุณผู้ชม แล้วจะอร่อย ให้ความหอมของเนื้อออกมาเนาะ เนี่ยน้ำแกงนะ ให้ประมาณนี้คุณผู้ชม ถ้าใสเกินไปก็จะไม่อร่อยนะคะ พอเขาสุกได้ที่แล้ว เราก็มาชิมน้ำแกงก่อนนะ เดี๋ยวถึงใส่ใบกะเพรา ก็พอดีเลยคุณผู้ชม ชิมได้รสตามชอบแล้วทีนี้เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ก็จะเพิ่มความหอม ความเผ็ดร้อนให้กับแกงเรานะคะ นี่ดูสิคะ น่ากินไหม เนื้อเสือมันๆ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็จะได้แกงเนื้อใส่มะเขือที่ น่ากินแบบนี้เลย น่ากินไหมคะคุณผู้ชม นี่นะคะ แกงเนื้อใส่มะเขือแซ่บๆร้อนๆค่ะ ทานกับข้าวสวยพรมน้ำปลาหน่อยๆอร่อยข้าวหมดจานเลยนะคะคุณผู้ชม วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยลองมาทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวแม่เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ